สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องแคนแฟนลำเพลินนี่เนาะมาแล้วครับนางเอกหมอลำคันแรกครับหมอลำหมอลำคนแรกที่มาฮอดนะครับสิเป็นผู้ใดไปเบิ่งนะพี่น้อง
โอ้ย เอานี่นี่ดูยามารับแล้ว แต่ว่าเขาไม่ให้ปอมแปมขึ้นเวทีนะวันเนี้ย
ป่ะ
โอ้ยผากเอ้ย
โอ้
ตรงปกป่ะเนี่ย
บอบอบอตรง
ตรงปกป่ะ
มันเข้ามาหอดก่อนหมูแท้
เปเปอร์เธอเป็นอะไร
เอ้ยเอาเอาบ่บ่ใจเย็นๆลูกคือว่าสิไปโลกป่าโลกบ่อย
ปอมแปมพร้อมไปเล่าเสียหายเธอไปตึกแหเด้
ไม่เขาเขาไม่ให้ปอมแปมมานะวันนี้เจ้าภาพไม่เอาเจ้าภาพว่าเอา
หมอลำคนแรกเลยที่มาหอดนี่
แม่นครับ
ยอดอีหลี
คนดี คนมานี่มานี่มานี่ลงมานี่ลงมาเลย
หมอลำคนแรกเลยที่
นี่ครับ ศิลปินคนแรกที่มาฮอดนะครับ
โอ้ยอย่ามาศิลปินเถอะ
เอ้าผู้ใดพ่อ
คนสิมาเบิง
ศิลปินมาตรงปก
คนคนเลยสิบ่คนเลยสิบ่ซื้อบัตรข่อย อย่ามาเป็นศิลปินเถอะ
ที่มากก็ย้อนในเงินสองแสนเก้าเด้คือแบบว่าอุ๊ยสบายใจได้ไปเลยมันจะ
เออเออ จังไดครับ กูจ้างมึงพันหนึ่งบ่ต้องคืนเลยบ่
จะเสียผลงานไทยคลิปแรกไทยคลิปพอดีมันสปาเครียดแล้วมันแรงไทยคลิปเลย
นี่ศิลปินผู้แรกที่มาศิลปินผู้ที่สองนะครับกำลังมาแล้วไป
ก็ถ่ายทั้งกระสีผีมา
ไปพี่น้อง
มันนั่งอยู่หันละมา
ศิลปินผู้ที่สองนะครับ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอีหลาฟ้าใสนะครับ พี่น้อง
เออไหว้พระไหว้เจ้าก็ลูกเอ้ยจะได้ปังปังๆวันนี้สังกะสีก็รอ
นี่ครับ สาเหตุที่พ่อการใช้จัดนะครับ นี่เพื่อบูรณะนะครับ สิ่งที่ผุพังไปอืม
โอ้ยรถเริ่มไปไปเฮ็ดเขาคนนั้นอย่างเงี้ย
รถแล้วนะเพิ่นก็สิได้บูรณะนะครับ ผมพี่น้องบูรณะมาเออมาแล้วครับ
นี่ไงเพิ่นเปิดห้องให้แล้ว
เอยังดิ เอปลอมฟ้าใสมาแล้วอีหลามาแล้วครับพี่น้อง
นายกกันนายก
มาแล้วมา
ยกของก่อนเด้
ไป เข้าห่มครับแม่สวัสดีครับผม
คนหลายบ่ลูก
หลายอยู่ค่ะ หลายก็จะแล้วพ่อ
นี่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 สวยเต็มเดินกับปังแล้ว
รถผู้ใดเลยค่ะ
โอ้รถท่านนายกเพิ่น
โอ้
รถพ่อ
ท่านนายก
แล้วพ่อรถผู้ใดก็สวยแต่แม่ขั้นนี้สัน
เอาแม่ลูกจะขั้น
รถแจ้งแม็กย่างดีครับรถนายกตำบลนี่แหละครับตำบลบ้าน
บอก เห็นบ่มาตองลงมาเออมาตองลงมา
โอ้ยแป๊บ
มึงสิบ่ลงมาจังไดมึงสิไปนั่งคุยผู้เดียวอยู่หันบ่ได้ มึงสิเอาเปรียบกูบ่ได้
ก็จะแบบว่าว่าจะฝากถือแกนเนี่ยว่าไว้แต่ละคน หลังคาเนี่ยตั้งแต่
ไปบ่ลงป่าจะหน่อยฮะ
เขาบอกอุ้ยตัวระดับนี้ก็ต้องไป เอาแล้วรู้เรื่องมาแล้ว อาจจะไม่ยากหนี้ เตือน
เปิดท้ายกล้อง หลังขามาละสูผมเอาหลังขามาตะเห็นอยู่
ผู้ใดเมาล่ะค่ะ
จับประเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวเพิ่นก็สิโสกันได้อบัด
แล้วอยู่ใส่ละพี่ประเดียว
จาก
เดี๋ยวบ่ทันมาฮอดที่บัดนี้ราชามาแล้ว
ไปกับเมียทั้งไหนบุหน้าโน่นน่ะ
โทรหาแม่
โทษแม่
ตื่นไป
บอก บอกเราหายเบอร์โทรอันที่นี่มาแล้วเบอร์โทรผู้จัด
อ๋อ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 คนมาอยู่อ๋อถือบอกจะได้ไปได้เงี้ยมาจากประเทศถูกบอกพอ
ร้านขามาแล้ว แมนแต่ว่าอาคารเรียนนี่นี่อาคารเรียนประมาณสามสี่สิบปีแล้ว
ต้นนี้เกิดไปนี่
เกิดนี่ต้นนี้ต้นนี้มีแล้ว
เกิดแล้ว
แต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้
ตัวซ้ำซานี่บ่
แม่บ่ใหญ่ปานนี้
แม่น แต่ว่าว่าตัวทำซ้ายคือรุ่นเดียวกับหนาป๊อปแปมเลย
โอ้แม่
แบบใดอะ
หนาเข่าเลยเนาะ
หลายปีเลยตัวสาตัว
โอ้
เปิดแต่พวกไม่ตามใจผู้เดียว
บอมันเกิดก่อนอีกกำลังทีมงานทยอย
ในอาคารอาคารในอาคารนี่ค่ะ
ไหน
อย่างนี้
อันนี้บ้านพักครู
รุ่นพุ่นนะครับ
นี่อาคารแรกนี่อาคารแรกแล้วมันให้
หลังแรก
ตอนนี้เป็นโรงอาหารบ่
ไม่ได้ ฮะ
แม่เอา
ออกมาตอนไหน
พ่อจำได้บ่ห้อยมึงเจะของต้นนั้น
เตือนแล้ว
โอ้จำบ่ได้แล้วเนาะ
ว่าแต่แต่ใหม่กับบ่มีแล้วบ่เขานาง
ป้า
แต่กูย่างไว้กับพ่อแห้งแล้ว
อีหลาได้พักหรือยัง
นอนเงียบ
น้อย แต่ก่อนมันจะมีต้นม่วงค่อยเสียกเต็มเลย
อืม
ก็โลด
ม่วงค่อยเสียก
แล้วพวกคนไต่มา
มา
ม่วงหิมพานต์
ผู้ใดน่ะ
เออพอเข้าใจอยู่นั่น
มาแล้ว
แน่นอ
แมนแมน
น
เออม่วงค่อยเสียกเลย
แมนเพิ่นนั่งเฮ็ดงานอยู่
อ๋อที่มันออกมา
เดี๋ยว
เออม่วงค่อยเสียก
เฮ้มาจังได
เอาเมื่อคืนคนหลายบ่เลย
อะไรจ้ะ
รถรถที่มาจะมุ่งประมาณ
มา หลายเนาะ
พอคนไต่วันนี้พอคนไต่ตัวแล้วเหรอว่าบ่มา
ผู้ใดพอคนไต่บ่เอ้าเราคือทางหาหลาแล้วหลาบอกว่าหลากำลังมา
แมน
รถ
บ่แม่นบ่
รถเล็ก
ลูกค้าได้ไหนค่ะ
คุยกับแม่กับ
เราว่า
เรา
นั่นหมอกับ
เราคุยกับไผคือ
จาก
เราเราทักหาฟ้าใสดีเนาะ
เรา อืมเราว่าสิทักหา
เออ เราบอกว่าสิทักหา
เราเราว่าสิทักหา
เมียก็มีผู้ใดทางหาเราเลย
เออนี่เรามา
แสดงว่าหยัง
สี่ร้อยโลนึง
ตอนนอนเรานอนอยู่บ้านพ่อการน้ำกันละเมื่อ
เราเห็นงานอยู่
มี
คืน
สี่ร้อยโลนะขอนแก่นอ่ะ
แต่เล่าวาน ไม่บอกหรอกว่าจะมาไม่มา
นั่นไปตลาด
โอ้เราสิเซอร์ไพรส์
อืมเรา จะไป
เราตัว
แล้วเขาบอกว่าแถลงมันมันอีหลีได้แน่
เออนั่นล่ะ เราเห็ด
บ่แล้วเนาะ
นะ
เราเห็ดการบ้าน
กระจ้าง
นี่ล่ะนี่รถเราเราเฮ็ด
อยู่
สามแสนสิมาเลิกตีสองจังไดกูก็บ่จ่ายเงินเท่านั้นแหละ
งาน จ่ายเงินเลย
เออ
ไปถามผู้จัดนะเวลาไปถามผู้จัดก็
ผู้ใดรับงานสั่น
แต่ตอนนี้คือ
ดูผู้จัดเพิ่นขาย
เดี๋ยว
สร้างสร้างหามขึ้นห้านแล้ว
บัตรหลายเดี๋ยวนี้
ผู้ใดรับงานสั่น
พอกัดใส่พ่อนายก
อะ
บ่เดียวบ่
พ่อไปจ้ะ
บ่เดียวอ่ะไม่ได้โจบ่
ก็แค่บ่ได้ได้ดีกัน
สัมผัสผู้จัดไป
โอ้จัง
แล้ว
ใส่สุด
มือ
เออจัง
มาสัมผัสผู้จัดเนี่ย
จังว่าสัมผัสให้มันเอาชีวิตให้มันหลอดก่อน
มือนี่อัน มือนี่คือแบบว่า
ไม่อยู่ใส่
ผู้จัดอะนะบ่ให้ขึ้นห้าน
บอบอบอ
โอ้ เพราะว่าผู้จัดบ่มีหมู่เบิงเพราะว่าฉีดลอกละมื้อนี้คือจะนวกแต่ตั้งห้านเล็กนักลานพี่เพราะว่า
เออเขาสอบมาสามมือละป้อมแปม
ข่อยฮู้อยู่เพราะว่า FC ไปฟ้องข่อยแล้ว
ว่า
อันพ่อนั่นแก้มแดงแล้วนะแต่ไม่น็อกสักทีเขาเอาเอายกขึ้นหน้านอกแขกเลยมันเนี่ยตั้งแต่อันห้าโมงแรงก็ยังไม่น็อกอยู่เข้าไป
บัวนอก
ป้าจะได้ปะ
เบิดสามสามล่างบุญ
อืม
บนนอก
แก้มแดงเลยว่าฉันแต่ว่าบนอกได้เกียร์
มาคุณครูเราคือขยันเรายังเก็บขยะของนั้น
เออเรายังค่าเด็กเนี่ยเก็บขยะ
คุณครูผู้ชายบอก
คุณครู
ใช่
เออรอพร้อมเนาะ
ผู้ชายหนุ่มพร้อม
รอก่อน
แต่ผู้ชาย
มึงบ่ท่านมึงบ่ท่านหมอหนุ่ยดอก
ฮะ
ปีนั้นอู้ปวดมันแหละอ่ะขอบคุณมากใจครับพี่น้องครับขอบคุณ
ไม่หนูจะได้มาแลนใหม่ก่อนหันเขา
ได้แลน
ผม
แลนใหม่ก่อนเพราะว่าคุณครูมานี่คุณครูกับป้าเฮ็ดกัน
ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับทุก
เอาอมบุญ
อ่า
แต่แม่บอกแบบจนว่ามันเด็กหน่อยเรียนออกมาเนี่ยถามไว้ไฟมึงไป
พี่น้อง
ตรงนี้เป็นห้องนี่เป็นห้องเรียนนี่กลายเป็นห้องประชุมแล้ว
มาแล้วนางเอกแนวหน้าของประเทศไทย
เอฟซีห้ากันเอฟซีเอฟซีนั่นจอบเต้นบาอัน ขอดูคลิปเยอะๆหน่อยนะ ขอดูคลิปเยอะๆหน่อยนะขอดู.